ร้านเติมเกม PowerPay รับเติมเกม Free Fire และเกมอีกมากมายกว่า 80 กว่าเกม เปิดทำการมาแล้วถึง 7 ปี ยังไม่มีปัญหาเรื่อง refund การันตีจากลูกค้าที่กดถูกใจไปกว่า 100,000 กว่าคน ถ้าไม่ดีจริง ผมไม่กล้ามาแนะนำให้ FC ไปเติมนะครับ ถ้าใครอยากเติมเกม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม เพจซุปเปอร์ไก่ Shop ร้านขาย ID เกม Free Fire และ ROV ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้น และยังรับซื้อ ID เกมทุกรูปแบบงบไม่จำกัด เพจจริง คนถูกใจต้องหลักแสน และคนติดตามต้องหลักแสนนะครับ ใครอยากซื้อ ID เกม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม
เอาละครับผมก็ขอสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องของ Cakexi กันอีกเช่นเคยนะ เรามากันใน ID ไก่นะครับ รู้สึกว่าเล่น ID ไก่ช่วงนี้จะค่อนข้างที่จะมันมะ อยู่ rank Heroic นี้แบบ ยิงไปแบบไม่ต่ำกว่า 10 kill เลยนะครับ มาดูกันว่าเกมนี้เราจะได้เท่าไหร่ได้กี่ kill นะ skill ที่ผมเอามานะครับเป็นโอเลออนโจตาในรินะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นของ ลูกูเอ้ยไม่ใช่มิเกลนะครับ โอ้โหโดนลัดจบเลย นึกว่าตี้เดียวกันนะ วงฟ้าอย่างหน่วยโทก้อนสวย ได้โทก้อนต้นเกมนะ แหลมแมวแหลมแมว ผมรู้สึกว่าเล่น ID ไก่เอาเฮ้ยเบอร์3ขึ้นเท้า เราเอา ID ไก่ไปสุ่มทีมนะครับ รู้สึก ผมจะเจอเพื่อน Heroic หรือว่า Diamond นะ ในทีม แต่ว่า ผมเอา ID หลักที่เป็น rank Grand ไปสุ่มนะ เจอเพื่อน rank Gold rank Silver rank Bronze เงี้ยในทีม 3 คนเลย มีผม rank Grand คนเดียว ผมไม่กล้าสุ่มทีมเลยทุกคน ไปข้างล่างแล้ว คนละตี้ด้วยนะ ตัวนี้แตกเลย มีตัวโคบไกล ตัวโคบไกลอยู่ โอเค ตรงหน้าผานะ เป้าไม่ล็อก 2 คนนะครับตัวนี้ของฟูจังอะมีกอ4กอ3สวยเลยแบบนี้ แต่เราไม่มีหมวกนะ เหมือนเขาจะเล่นปืนเคาะด้วย ต้องระวัง ต้องเอาตัวข้างหลังก่อน ข้างล่างยังอยู่ โอเค เพื่อนก็ไม่ซ้ำให้เลยนะ ปกตินี้จะมีคนมาซ้ำให้แล้วก็มาเก็บของให้ด้วย <laughs> เพื่อนดีเพื่อนดี โห วงฟ้าแป๊บเดียว6คิวแล้วอะ เดือดจัดเลย ค่อนข้างที่จะสนุกนะเล่น Heroic หรือว่าซีซั่นหน้าผมอยู่ Heroic ดี แบบเดินไล่คิวชิวๆอะไรเงี้ย เกมมันค่อยไม่ตึงนะ เวลาผมเอา rank Grand ไปสุ่มนะ เกมค่อนข้างตึงนะครับ แล้วมันก็ไม่ค่อยสนุก เพราะว่าคนเขาเล่น safe กัน แต่ถ้าอยู่ rank แดง rank Diamond นี่คือแบบวิ่งใส่กันนัวเลยอะตรงเพื่อนเท้าขึ้น ระวังตัวด้วยนะจ๊ะ ผมไม่ค่อยชินกับคำพูดของ ID นี้เลยอะ เหมือนคนละ ID ต้องปรับคำพูดใหม่ด้วยมั้ง เพื่อนยิงล้มละ พอดีแหละ สวยเลยได้หมวก3 เดี๋ยวเราซื้อสโคป4ก่อน อ้าว ซื้อเก็บเสียงไม่ได้ ตังค์ไม่พอ จบเลย มีตัวชุบกันนะ เบอร์2 ต้องจัดแล้วแหละ ไม่มีเครื่องดีดนะครับ ทันไหม แต่ว่าปล่อยเขาชุบไปก็ได้นะ เพราะว่าเขาตี้เขาไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ แต่ถ้าเจอตี้ตึงนี่คือต้องรีบฆ่าเลย เดี๋ยวเขาเกิดมาแย่งคิวเรา เจ็บหนัก ถ้าเจอตี้เล่นไม่ค่อยเก่งเราปล่อยให้เขาชุบกันก่อนนะ ให้เขามีโอกาสได้เล่นก่อน <laughs> เหมือนตึงอ่ะ พูดอย่างเงี้ยเหมือนตึงอ่ะ โอ้โหเพื่อน โอเค ทันอยู่นะ เมื่อกี้เขาจะลากเพื่อนนะ เขาไม่สนใจผมเลย ตัวเกิดใหม่น่าจะไม่ลงที่เดิมนะ เมื่อกี้เห็นแวบๆ มีตัวอยู่ตรงเมืองนี้นะครับ เขาเรียกว่าเมืองอะไรนะ หาดเหรอ เห็นมีเหยียบวงนะครับ น่าจะเหยียบเสร็จไปละในแผนที่ เพื่อนบอกไม่ตามละ ตามไปมีแต่ล้ม <laughs> เฮ้ย มีตัวเหยียบ airdrop อยู่หรือเปล่า ขอเช็คก่อนแล้วกัน เบอร์4 เข้า เอ้ย ตัวซ้าย อ้าว คุณตี้ด้วย อ้าว อิ่มๆครับแบบนี้ <laughs> คุณตี้ เหมือนจะไม่มีเกาะนะ เหมือนจะเกิดใหม่หรือเปล่า เอ้ย ไม่ใช่ ของฟูเลย โอ้ย เข็มหาย เพื่อนเดินมาดูดเข็มไปนะ เอาไงดีเนี่ย ขอเข็มเพื่อนก่อน เพื่อนครับ ใครเก็บเข็มไปผมขอหน่อยดิ <laughs> ดีนะที่เขายังให้ เอ้ย แต่ว่ามันร้านค้าลดราคานี่นะ มันซื้อเข็มได้นะ ลืมดูเลย โอเค เอ้ย ด้านขวา มียิงกันนะ
พบศัตรูแล้ว
โอเค ดาว ไม่รู้ว่ามีตัวซ้อนหรือเปล่า เฮ้ย มีเสียงเท้านะ เขาชุบตัวเองหรือว่าเพื่อนมาชุบอ่ะ โห ไปไกลเลย เฮ้ย โห หลายทาง อันนี้2ตัว โห หลังก็เข้าอีก 4ตัว เฮ้ย เพื่อนมาช่วยละ เพื่อนไหวหรือเปล่า ขอลากก่อนนะ ยังดาวอยู่ อ๋อโอเคเขาดาว skill อันนี้นะชุบตัวเอง
ขอบคุณนะ
โหยังตึงอะ ยังเดือดตรงนี้ <laughs> สองลุมสี่ <laughs> เวอร์เกิน เพื่อนมาซ้อนเราอ่ะเพื่อนซ้อนดีนะ เบอร์สองนี้เดินตามเราต้อยๆ <laughs> แต่ว่าล้มตลอดเลย ตั้งแต่วงชุบแล้ว โอ้โหเพื่อนเปิดตาล่าเลยเหรอ เอาจัด
เยี่ยมเลย
เฮ้ยแต่ว่าในโดนผมก็มี เดี๋ยวเอาตัวในโดนก่อนดีกว่าตัวนั้นอยู่นอกวงนะ ไม่ค่อยอยากเล่นนอกวงเท่าไหร่ส่วนมากผมจะตายวงตลอดเลยนะครับ เพราะว่า นอกวงค่อนข้างที่จะเยอะนะ ผมเล่น ID ไก่นี้ ตายวงบ่อยมาก เขาอยู่ตรงไหนเนี่ย เอ้ย ตรงนั้นมีไอวอลนะ ข้างล่างไอวอลเต็มเลย แต่ว่าทำไมในโดนเห็นคนเดียวหรือว่า เขายิงกันจนเหลือคนเดียวแล้ว
ตึงจัด
เสียงอยู่ใต้เท้านะ ตรงไหนเนี่ย หลังเสานี่เหรอ ไม่มี เฮ้ยเขาเหยียบวง เฮ้ยมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย มีโหนสลิงมาด้วยโอ้ มีตัวยิงไกลนะ ผมไปละไม่อยู่ละ บาซูก้าแล้วกัน โดนนะ ไม่ตายเลือดเท่าไหร่เนี่ย อ้าวตาย ตัวนั้นเจ็บ โดนไป90กว่า ไปไหนแล้ว โอเค เอายังมีอีก อุ้ย โหโคตรถึก <laughs> ถึกจัดตัวนี้ โหก้อน9เม็ดค่อยแตกอ่ะ โหแล้วผมดีเลย์มากเลยตอนนี้ ตั้งไอวอลยังดีเลย์เลยอ่ะ เป็นแบบนี้ตลอดเลยเวลาคนเยอะๆ เพิ่งมาเป็นหลังอัพแพทนี่แหละ เดี๋ยวเราไปชุบเพื่อนก่อนแล้วกัน ตัวตาล่ายังอยู่นะไม่รู้ว่าตัวอยู่ตรงไหน เสียงเหมือนอยู่นี่นะโอ้ไปข้างล่างละ ชุบเพื่อนก่อนดีกว่า เอาชัวร์นะ โอ้ <laughs> เพื่อนขวางทาง โอเค มี skill โซเนีย น่ากลัวนะ คนมี skill โซเนียเนี่ยทำเป็นเล่นไป 15 kill แล้วนะครับ อ๋อ อย่าบอกนะผมจะตายวงอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย ของดี ของดี อยากได้ปืนสลิงมากเลย ข้างหน้าก็มีตัวอีก เบอร์3ค้ำให้หน่อยแป๊บนึง โอ้ย ทันไหมเนี่ย โอเค เขาไม่เห็นเรานะ ผมอยากได้ปืนสลิงมากเลยครับตอนนี้ ถ้าผมมีปืนสลิงผมจะไม่ตายวง หายากจังเลย ไปไหม เบอร์2ไม่ไป ไม่ไปผมทิ้งนะ วงเล็กแล้วอ่ะ ใจเย็นเด้อ อย่าเพิ่งดิฟ อย่าเพิ่งคว่ำ โห ข้างหน้าผมก็มีตัว น่า ดิฟเฉยเลย โอเค ได้อยู่ตัวนี้แตกเลย โอ้ เยอะจังวะ ขวาก็มี เอา หายเฉย ตัวซ้าย โอ้ ตัวขวา นึกว่าไม่อยู่แล้ว มาดิ โอ้ อยู่ไกลเกิน ผมนึกว่าเขาวิ่งมาชาร์จละ กำลังจะโทรก้อนโดด ยิงเลย เดี๋ยวเขาเล่นระยะนะ เอามาละ นี่ รอจังหวะนี้ เลือดผมแทบไม่ลดบอกเลย ดักขอบวงนะ เล่นยากว่ะ เอาเหลือผมคนเดียวเหรอ เพิ่งเห็น โอเคดาวหนึ่ง ตัวนั้นชุบเพื่อน ไม่ต้องชุบ หมดตี้หนึ่ง เอ้ย ซ้าย จากไหนเนี่ย โอเค ตัวนี้ก็หมดตี้ โอ้โห ยังเหลือซ้ายอีกนะ ชุบเพื่อนก่อน โอ้โห ชุบรวยไปเลย มีเครื่องดีดไหมเนี่ย เอ้ย มีเครื่องดีดสวย อู้ โอ้โห ยังมีคนยิงผมมาอีก จะเข้าวงได้ไหมเนี่ย ไปแล้วจ้า โอ้ย มากลางดงเลย ทั้งซ้ายทั้งขวา เดี๋ยวตัวนี้นะ ไม่แตก โอ้โหเกือบตาย เอ้าเพื่อน โอ้เรียบร้อยโดนลาก เกาะผมแตกนะ ไอ้วอลผมเหลือลูกเดียวด้วย โอ้ยลุมเจาะยับดีนะไอ้ตัวนี้เขามี skill ice wall แข่งเหมือนกัน <laughs> มายืมบารมี ice wall ศัตรูนะ เจาะไปเข้าอ่ะบอกเลย โอ้ยผมไม่มีเกาะ คือ ice wall ผมมันไม่พอที่จะตั้ง มันไม่พอที่จะตั้งให้ ice wall มันหายนะ ถ้ามี3ลูกอ่ะโอเคเลย ยังไงผมเจาะผมก็เจาะไม่แตกแล้ววงบีบโอ้โหจะออกได้ไหมเนี่ย สวยจัด เฮ้ยตรงนี้ออกได้ มาดิครับมาดิครับ อุ้ยยังจะมีโซเนียอีก ทันไหมเนี่ย โอ้ไม่ทัน โอ้เรียบร้อย โอ้โดนตัวไกลยิงมาอุตส่าห์มีเข็มชุบ ตัวนี้อิ่มเลย คิวฟรี เสียดายมากเฮ้ยแต่ว่ามันนะเกมนี้23 คิว damage 8,500 โอ้โห เกมนี้มันมากๆนะครับทั้งต้องยิงคนนอกวงต้องหนีคน เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะต้องหลบคนที่ยิงมาในวงแถมต้องมา รีบเข้าวงอีกไอวอลก็หมดของก็หมดหมดทุกอย่างแล้วครับเพื่อนเอ้ย ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับถ้าอยากให้ผมเล่น ID ไก่ไปแบกอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายครับ